วันนี้ได้มีโอกาสได้มาโคจรมาเจอกันครั้งนะครับ พบกับ A Team เพชรนางฟ้านะครับผมครับขอเสียงปรบมือให้นะครับ
โอเคครับผม
ครับผม A Team เพชรนางฟ้านะครับก็เป็นอดีตนักมวยครับซึ่งห่างหายวงการไป หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะมา ครับ เป็นคนที่พูดน้อย
ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าต่อยหนัก
พูดน้อยไปนะ โอเค
ก็ยังมีข้อความฝากไปยังต้นแรงเยอะหน่อยว่า
โอ้
ถ้าเป็นมวยมาเจ็บตัวแต่ถ้าเกิดไม่เป็นมวยเดี๋ยวผมจะสอนมวยให้
โอเคครับผม
อันนี้ขอสอบถามพี่นิดนึงครับ
โอเคครับผม
ในการต่อยมวยก่อนหน้านี้ที่เราต่อยมวยได้ต่อยมาแล้วกี่ไฟต์ครับพี่
ก็ประมาณร้อย
ประมาณร้อยกว่าประมาณร้อยกว่าไฟต์ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่สอบถามนิดนึงครับ
ประมาณ17-18
17-18ในการต่อยมวยมาร้อยกว่าไฟต์ก็ไม่น้อยนะครับพี่
ธรรมดานะครับก็ไม่ธรรมดานะโอเคนะครับผมนะ
แล้ววันนี้สอบถามนิดนึงพี่มองทางต้นแรงเยอร์ยังไงบ้างครับวันนี้ที่ได้มาเจอตัว
ก็ ไม่มีอะไรต้องคิดมากสบายๆครับ
สบาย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 นะครับผมโอเคครับพี่
เดี๋ยวขอยกมือหน่อยค่ะเห็นเขาบอกว่าเขาเลิกต่อยมวยไปเพราะอะไรนะคะ
อ๋อทำไมถึงเลือกต่อยมวยไปนะพี่
สาเหตุที่เลิกต่อยมวยไปก็คือเตะคู่ชกจนม้ามแตกปอดฉีก
โอ้
ครับ
คือไม่อยากทำบาปต่อไปใช่ไหมครับโอเคครับผม
ได้ครับงั้นวันนี้เราลองมาฟังพี่ต้นทางต้นแรงเยอะดูบ้างนะครับผมงั้นเดี๋ยวเชิญพี่เอนั่งรับพี่ต้นครับผม
นี้นะ โอเค โอเคต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณ พี่ต้นนะครับแรงเยอะนะครับนะเข้ามา อยู่ตรงนี้หน่อยนะครับผม
ขอเสียงตบมือให้กับพี่ต้นเลยครับผม
โอ้โหนะ หุ่นพอฟันพอเวียนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมต้นแรงเยอร์ครับจากพิษณุโลกบ้านใหญ่แรงเยอร์พิษณุโลกครับ
โอเคครับพี่ต้นเคยเป็นอดีตนักมวยเก่าเหมือนกัน
ใช่ครับผมเคยต่อยมวยมาอาชีพอยู่
อ๋อเคยต่อยแถวลุมพินีราชดำเนินไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเคยต่อย
อ๋อ ก็ไม่แพ้กันครับประมาณกี่ไฟต์ครับต่อ
ก็เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ
อ๋อนะครับก็เป็น100ไฟต์เหมือนกันครับนะคู่นี้นะครับสมส่วนนะครับนะหน้าหุ่นนะครับหุ่นตัวนะครับไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับนะผมว่าน่าจะสนุกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับนะคู่นี้อีกหนึ่งคู่นะครับที่ท่านหลายคนนะครับต้องถูกใจแน่นอนนะครับ
ไม่
เมื่อกี้เขาทางพี่ A Team เขาบอกพี่ต้นว่าเฉยเฉยเฉยคือมาเหมือนประมาณว่าพี่เดินเล่นหรือว่ามาต่อยเล่นๆหรือว่าอะไรแบบนี้ครับตรงนี้ลองฟังแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างพี่อันนี้สอบถามนิดนึงครับ
ก็ได้ฟังแล้วก็อยากจะ บอก พี่เอเขาด้วยว่า ผมส่งนอนรถผ้าใบเลยครับ แบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเดินลง หามลงครับ
โอ้โห
ก็ อีกนิดนึงผมอยากจะฝากบอกไปทาง พี่เอเพชรนางฟ้าว่าพี่เอวันที่8ผมหวังว่าจะเจออะไร ที่ไม่ใช่มีแค่กล้ามใหญ่ๆแต่หน้าหล่อๆนี่ ใช่ครับ
โอ้
หรือประมาณว่าไม่ได้ขอโชว์หรอกนะขอแบบว่าให้ทางเวทีนั่นเลยใช่ไหมครับพี่
ขอมันๆหน่อยขอมันๆหน่อย
ขอแบบว่า 100%เลยนะครับพี่
โอเค ครับ
ครับพี่ต้นก็ฝากถึงพี่เอกทีนั่นเองครับผมครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปนิดนึงนะครับพี่
โอเคครับ
ครับ
พี่เมย์ครับเดี๋ยวเชิญกลางเราไปถ่ายรูป ถ่ายรูป
โอเค
เดี๋ยวขอแทรกอีกนิดนึงนะครับ คุณต้นแรงเยอร์จากบ้านใหญ่แรงเยอร์นะครับพี่เจนแรงเยอร์สองครอบครัวนะครับ ทั้งสองคนเองจริงอยู่วงการบันเทิงด้วยกันมาทั้งคู่เนาะนะครับไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ก็เป็นหนุ่มหล่อจากวงการบันเทิงทั้งคู่ผลงานวงการบันเทิงมีอะไรบ้างครับพี่ต้น
ก็มีมิวสิกวิดีโอแล้วก็มีภาพยนตร์ครับแล้วก็มีพวกละครสั้นต่างๆก็สองสามเรื่องครับ
นะครับก็เป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอนกหางฟ้าของปาวีนะครับไปหาดูได้นะครับแล้วก็ ภาพยนตร์นะฮะโยมผีพ่อนะครับผ่านผลงานคุณต้นมาแล้วนะครับส่วนพี่เอนะครับพี่เอก็วงการบันเทิงเหมือนกันแต่จะไปในสไตล์พวกนายแบบเดินแบบใช่ไหมครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็มีเล่นละครช่อง3นะครับเรื่องบวกก็จะสอนที่พระเอกเป็นมาริโอแล้วก็ใหม่ดาวิกานางเอกครับ แล้วก็ถ่ายโฆษณาวันแม่แห่งชาติปี 2559 ของบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ
โอเคครับนี่เขาเรียกซ้ายนครศรีใช่ไหมส่วนนี้ขวาอินโดจีนนะฮะแลกกันสองคนละการเลยนะก็วัดกันนะครับต้นเตี้ยกว่าแต่ว่า มีลายยังพอขู่ได้หน่อยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมถ่ายรูป จับมือ
นั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน เข้าใจว่าแรงครับเข้าใจว่าแรง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเข้าใจว่าแรง
วันที่ 8ครับวันที่8เต็มที่ครับผมวันที่8นะครับ
เข้าใจว่าแรงนะครับแล้วก็ นะครับดีกรีมาเต็มนะครับก็ดีครับ
รู้เรื่องเลยครับ
ธรรมดาธรรมดานะครับโอเค
โอเคนะมาคู่ต่อไปนะมึงมา
อ่ะครับ โอเคครับโอเคครับไปดู
คู่นี้แปะเลย
ให้ใจเย็นก่อนครับ
ขอบคุณเสี่ยเมย์นะครับผมขอบคุณครับโอ้ใจเย็นนะครับใจเย็นเดี๋ยวได้เจอกันแน่นะครับวันที่8 สิงหาที่กาวิระของเรานั่นเองครับผมก็ อันนี้ต้อง
ใช่ครับผมนะครับต้องเคารพกันนะครับนะเดี๋ยวคู่ต่อไปนะ เชิญ คู่นี้ก็น่าดูไม่แพ้กัน
เพราะว่าเราคู่นี้ที่อย่างที่บอกครับมา
นี่นะครับ
แชมป์ Street Fight ของเรานะครับ
ดู คนอยากดูมากครับนะ
เขาว่า skill ที่เก่งมากที่คนนี้
โอ้ skill นี่เก่งจัด
skill ในการต่อยมวย
พอกันเลยครับนะ skill พอกันเลยทั้งตั้งบ้านแล้วก็มาเสร็จ
ฝีมือนะครับ
ป้า
ไม่ใช่ปากครับ skill ปากครับพอกันเลย
ป้า ครับต่อไปเชิญรุ่นน้องมาก่อนเลยครับเอาแชมป์ Street Fight
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเชิญมาเสงก่อนนะจากมิสเตอร์ไฟท์นะครับ
ขอเสียงตบมือให้กับมาแข่งเลยครับผม
มิสเตอร์ไฟท์ นี่ครับวันนี้มาตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับนะโอ้โห วันนี้มาเจอกันจัดกันตัวเลยนะครับ คนด่าเยอะมากกว่าคน
เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่พูดถึงการด่าอยากสอบถามนิดนึงว่าในการด่าความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมเฉยมากพี่เพราะว่าเสียงพวกนี้ไม่ได้เข้าหัวผมเลยแล้ว
โอ้โหใช่ไหมเพราะว่ายิ่งด่ายิ่งดังเนาะ
เฉยมาก ยิ่งด่าก็ มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรถึงจิตใจผมเลยแล้วมันแบบนิ่งมันเฉยมากเลย
โอ้โห โอเคแล้วเรารู้สึกยังไงเราวันนี้เรามาเจอกับตั้มบ้า
โอ้ผมมองพี่ตามมานี่เป็นนักมวยอาชีพเลยนะนักมวยแบบคือเขานักมวยเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วแบบมาเทียบกับผมเนี่ยคือผมนี่แม่งแบบว่าเหมือนเด็กเพิ่งเดิน
อ่า
ใช่ผมก็เลยใจพี่เขาแบบเหมือนบันไดที่ผมแบบเหยียบขึ้นไปเลย
โอ้โห
เข้าใจว่าเด็กมันต้องเด็กนะ
อ่า โอ้
เห็นไหมพี่ผมบอกแล้ว
ผมบอกแล้วนะครับนะทั้งคู่เลยพอกันนะครับ
skill ไม่แพ้ใครครับ skill
skill ปากนะครับ
งั้นแนะนำตัวนิดนึงเราต่อยมาแล้วกี่ไฟท์หรือว่าอยู่ในวงการมวยมาแล้วกี่ครั้งครับ
โอเค
ถ้าเป็นมวยสตรีทหรือมวยอะไรพวกนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วพี่แต่
ครับ
เกือบสิบน้องพี่รวมแบบ
เกือบ10 ครั้ง
ใช่แล้วเพิ่งจะขึ้นมาอาชีพได้อยู่ไป
โอเคนะครับ
ยังเด็กใหม่อยู่ยังเด็กใหม่อยู่
นะ ไป
แล้วอาชีพที่ต่อยที่ไหนมาบ้างครับ
ล่าสุดก็เป็น
มือเปล่า
PKFC พี่
ต้องปากมือเปล่ามือเปล่า
ก็นายยิมครับให้แผลเข้าไปเหมือนกัน
คู่นี้เลยนะคู่นี้ก็คือแชมป์ Street Fight กับ
ใช่
วันนี้เราจับมาอยู่ในรายการเดียวกันนั่นเองอาจจะมีไฟท์สามไหมครับคู่นี้ครับ
ครับผมใช่ น่าจะครับน่าจะ
ต้อง ให้นายยิมเขาไปทำใจเยอะกว่าให้เขาง่ายไปเดี๋ยวเหลือ
โอเค
ใช่ให้เขาได้เดินแบบขึ้นมาใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องไปทำฟอร์มใหม่
ใช่
นะฮะถึงจะมาเจอกับมาเสงได้ครับโอเคครับผมนะฮะ
อันนี้เรา ครับผมผู้ชมทางบ้านถามเยอะครับวันนี้ครับ
วัน นี้ที่โกนหนวดเนี่ยกลัวตั้มหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีประเด็นอยู่ในโซเชียลนะครับตรงนี้นะครับหนวดของเขาว่าเราขออนุญาตเซ็นเซอร์ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่เขา
นอจอนอจอ
ครับนอจอแล้วกันครับผม มีความรู้สึกยังไงบ้างครับตรงนี้ครับ
คือจริงๆผมเป็นคนไม่ไว้หนวดอยู่แล้วแต่ผมนั้นพลาดเองเหรอวันนั้นผมถ่ายวิดีโอแล้วลืมแบบว่าลืมโกนหนวดนะพี่ผมไม่ได้มีหนวดเท่ๆแบบอย่างเงี้ยที่เขาอ่ะ
อ๋อครับผม
แล้วผมมันก็กลายเป็น นอนจอหนวดจิ๋ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่หนวดไม่ผมไม่
โอเคครับผมนะโอเคครับผมวันนี้เราฟังอย่างเสร็จไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาฟัง skill ปากของตั้มบ้าดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับผมเรียนเชิญตั้มบ้า JP นะครับผม
เดี๋ยวขอเสียงพี่ตั้มบ้างหน่อยนะครับผม
นี่ครับเลยครับ แนะนำตัวหน่อย โอเค
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือตั้มบ้านะ
ครับผมตั้งบ้านมาจากพิษณุโลกครับเอบีเพชรยินดีครับ
โอเคครับ อันนี้เรารู้สึกยังไงกับการที่จะเจอกับน้องในครั้งนี้
รู้สึกอย่างไรก็ วันนี้รู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาเจอน้องเขาเพราะว่าขับรถจากพิษณุโลกมา
ครับผม
ครับผมตั้งใจจะมาดูหน้าเลยว่าจะดีเหมือนปากหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้นี่ถ้าภาษาบ้านเราคือหน้าอ่อนนะเนี่ย จะเซ็ตหยอกไม่ได้นะ อันนี้กำปั้นนะเขาบอกเขาอันนี้กำปั้นนะ
ครับผม ไม่ใช่ผมครับผมก็ก่อนที่ มึงจะด่ากูพิมพ์ภาษาไทยให้รู้เรื่องก่อน
ต้องสระไอไว้ว่าอะไรแม่โอนนะครับเขาสะสมอยู่นะครับอย่าไปว่าเขานะเดี๋ยวเขาไปจัดการคุณบนเวทีนะผมบอกไม่ได้
ครับผม ก็รออยู่
รออยู่นะ
ครับผม
โอเคนะครับวันที่8นี้นะครับวันที่8นะฝากด้วยนะครับนะวันที่8สิงหานะเราจะได้เจอกันแน่นอนครับคู่นี้คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะของในการชกวันนั้นนะครับวันที่8นะครับโอเคครับผมมาเสียงว่าไงครับผม
สบายพี่ให้เขาแบบผ่อนให้ผมหน่อยเขาเป็นมวยอ่ะผมเป็นเด็กน้อยอยู่เลย
อ๋อ เอ้ยเพราะว่าอะไรครับคุณเป็นกระได ให้เขาก้าวขึ้นไป
ก็เขาจะพูดแล้วพูดไปครับเพราะปากก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมก็พอๆกันนะแต่ผมคิดว่าไปเจอบนเวทีดีกว่าแต่วันนี้ผมมีอะไรมาฝากน้องเขา
อ๋อ
นะครับ ครับผมขอให้เขาก่อนเลยได้ไหมนะ
โอเค ได้แล้วเดี๋ยวรอถ่ายรูปดีกว่าเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อนโอเคครับผมเรียนเชิญ มาพี่มา โอเคครับผม มา
ก็พี่มีอะไรมาฝาก พี่มีอะไรมาฝากเด็กน้อย ไปยังหวานนะ หวานเหมือนเองนี่แหละ อากาศจะร้อนหน่อยอาการให้น้อง ขับมาไกลไม่ได้มาอย่างนี้รู้ว่าเฮ้ย พี่ลงจะยีด้วยสามนะครับ
โอเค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  โอเคครับผม โอเคครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ใจเย็นเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับนะในวันที่8นะครับนะได้เจอกันแน่นอนนะครับวันนี้นะครับนะก็เป็นการ แถลงข่าวนะครับในการชกนะครับของ มวยนะครับวันที่8ศึกเพชรสุภานันท์
ครับในศึก
ครับ
ลานาซุปเปอร์ไฟท์นะครับผมวันที่
โอเค
8 สิงหาคมนี้นะครับผม
ใช
ครับ
่
ก็มีทางนักมวยของเราในสังกัด13จะจับคู่แล้วก็แยกไปและแน่นอนจัดแล้วจัดมีได้เสียแน่นอนครับไม่ได้จัดโง่ตัว
ครับผม โอเค
แล้วก็มีการแอดพูฟจากทางเพชรยินดีมาให้กับพี่นัทเพชรยินดีอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นัทเพชรยินดี
ก็มีถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสดทางมวยไป
มวยเด็ด 789นะครับผมตรงนี้ครับก็คู่แรกเริ่มแต่5 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่ม
ครับ
45และแน่นอนว่าใน13คู่จัดไลฟ์สดได้หมดทุกคู่ดูติดตามตั้งแต่คู่แรกจนคู่สุดท้ายเลยนะครับ
ครับผม โอเค
และก็ฝากถึงคนที่เชียงใหม่หรือคนจังหวัดข้างๆหรือทางภาคเหนือทั่วประเทศนะครับในบัตรราคาที่300 บาท300 บาทสามารถเข้าชมได้ตลอดงานครับผม300
ได้
บาทเข้าชมได้ตลอดงานมีเขาเรียกว่า ทุกอย่างที่ในท่านมีหมดแล้วทุกอย่างที่นั่นนะครับผม
ได้
ยังไงก็ฝากติดตามรายการซุปเปอร์ไฟท์ ลานาซุปเปอร์ไฟท์ด้วยนะครับผมวันที่ 8 สิงหาคมนี้นะครับผมมีอะไรก็สามารถติดตามทางเพจของเราได้ก็เพจ
ได้ครับเดี๋ยวจะอัปเดตตลอดนะ
อัปเดตตลอดครับแล้วก็ทางเพจสุภานันท์เพจของเพจนี้ก็หลักๆอยู่แล้วที่อัปเดตกันอยู่นะครับผมยังไงก็วันนี้นักมวยก็
โอเค
มีกันบ้างนะพี่
ได้
นิดๆหน่อยๆมันก็เป็นในรูปแบบของการที่มีเขาเรียกมีปากมีเสียง
นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับในโลกโซเชียล
ในโลกโซเชียลแล้วพอมาเจอก็มีกันบ้างแต่ก็อยากให้หักห้ามใจกันนิดนึงว่าไปรายการจริงขอให้คุณใส่แบบนี้จริงๆนั่นแน่นอนว่าจัดแล้วเป็นเพจสุภานันท์ที่เขาบอกว่า
ใช่ แบบนี้บนเวทีที่
100% ทั้งนักมวยนะนักมวยก็ โปรโมเตอร์ด้วยนะครับ
ใช่
งั้นในจุดนี้เราขอเบรกรายการวันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในมีการ test ร่างกาย
อ๋อโอเค
เมื่อกี้ skill เราดูว่า skill ปากและเราไปดู skill แต่ว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละคนที่
ได้
ไปกันมาไปกันมาลองดูในการทรงมวยแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเผื่อได้ติดตามในวันที่
โอเค
8 สิงหาคมของเราในวันนี้นะครับผมยังไงฝากขอบคุณแขกผู้เกียรติท่านและก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ